ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันวิเคราะห์รูปเลขาคณิตนักเรียนรู้จักรูปเลขาคณิตไหม รู้จัก รูปเลขาคณิตเนี้ยจะประกอบขึ้น เป็นรูปลูกบาศก์นะ ซึ่งมันอยู่ในตารางนะคะ เดี๋ยวดูรูปต้นแบบปุ๊บเสร็จแล้วครูจะมีให้เลือกดูข้ออันรูปที่หนึ่งก่อน นักเรียนดูอันนี้มองเห็นไหมลูก อันนี้มันเป็นกล่องลูกบาศก์เห็นไหมคะ อันนี้มีกี่กล่องเนี่ย
สี่
ข้างล่างมี4ข้างบนอีก1นักเรียนนึกถึงคล้ายๆกล่องนมอ่ะมันเรียงกันแบบนี้นะ เสร็จแล้ว จะให้นักเรียน เลือกภาพว่าอันไหนเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านบนนะเดี๋ยวช่วยกันคิดนะ ด้านหน้าคือตรงนี้นะ ด้านหน้าคือมองเข้าไปอย่างเงี้ย เรียกด้านหน้านะเนี่ยสมมุติว่ากล่องมันวางเรียงกันอยู่อย่างนี้ แล้วเราไปยืนมองไปอย่างเงี้ย ตรงนี้นะด้านหน้านะ เข้าใจไหม เลือกอันไหน1 2 3ด้านนี้
สาม
ฮะ3ใช่ไหม
สาม
ใครไม่เลือก3แบบว่าไม่ต้องตามเพื่อน ใครเลือก3ยกมือ ยกมือ เยอะ เอามือลง เดี๋ยวจะเฉลยแล้วจะรู้ว่าใครผิดใครถูก ใครเลือก1ห้ามเลือกซ้ำอันนี้มีคนเลือกไหม มีไหม ไม่มีนะเอามือลง เมื่อกี้3เยอะกว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะเอา3มาวางไว้ก่อนนะ แต่ให้จำตัวเองนะ ว่าตัวเองผิดหรือถูกนะ3ใช่ไหม โอ๊ย sorry เฉลยไปเปล่าวะ ไปยังวะ มันต้องเลือกจากตรงนี้ เอาเลือกไปก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยเฉลยทีเดียวเลย ส่วนใหญ่เลือก3นะ ต่อไปภาพด้านข้าง ด้านข้างคือมองมาจากตรงนี้เขาเรียกด้านข้างนะ เนี่ย เห็นไหม มองมาฝั่งนี้นะ ต้องเลือกอะไรแล้วเนี่ย ไอคนที่เลือก3อ่ะ ฮะ ด้านข้าง ด้านเหลือแค่2แล้วนะ คนที่เลือก3เมื่อกี้นะ ด้านข้าง ใครเลือก1เนี่ยยิ้มยิ้มแบบอุ้ยสงสัยฉันอยากเปลี่ยน เอามือลง ใครเลือก2ไม่มี อันนี้คือคนที่เลือก3เมื่อกี้ไปแล้วนะ ส่วนคนที่เลือก1เมื่อกี้ ใช่ไหม ด้านข้าง ใครเลือก2ใครเลือก3เอามือลง มันแบ่งเป็น2กลุ่มอะงงไหม
ไอโต้
ต่อไปด้านบน ด้านบนมองลงมา สมมุติเราอยู่บนเพดาน แล้วเราก็ชะโงกมองลงไปแบบนี้นะคะ ทุกคนเลือกอันนี้หมดเลยใช่ไหม เพราะ2อันนี้เลือกไปแล้วใช่ไหมคะดูเฉลย ดูเฉลยค่ะ เฉลยนะคะ เฉลย อันนี้รูปที่เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่ง
ใช่หรอ
อันสาม
สามเฮ้ยเข้าข้างตัวเองอ่ะ อันที่เท่าไหร่ อันที่หนึ่งใครถูกเมื่อกี้ผมถูกน้อยเดียวใช่ไหมอ้าวควรจะถ่ายรูปเดี๋ยวก่อนจำกันเองได้ไหม กล้องอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวก่อน หาหนังสือก่อนอ่ะ มีหลายอันไม่ต้องกลัว เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนิดนึง จะได้ไว้ไปให้คะแนนนะคะ อ่ะ เห็นไหมเนี่ยอ่ะเห็น ครบ หันหน้ามาด้วยเด้ออ่ะโอเค อ่ะต่อไป ยังมีอีกสองรูปนะคะ รูปต่อไปดูดีๆนะคราวนี้ เห็นไหม
สาม
อ่ะคราวนี้มันมีข้างล่างมีกี่อัน
สาม
สามอันแล้วก็มีอีก
สอง
สองที่ไหนล่ะ คนละชั้นกันนะเห็นไหม
ค่ะ
กล่องมันมีเท่าเดิมแหละมันมี5กล่องแต่ชั้นแรกมีเท่าไหร่
สอง
สามค่ะตรงนี้ด้วยถ้าไม่มีตรงนี้มันจะตั้งได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้มันต้องมีตรงนี้ด้วยไม่งั้นอันนี้มันตั้งได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้มันก็หล่นลงไปข้างล่างมี3และชั้นที่2มี
หนึ่ง
1ชั้นที่3มี1ด้านหน้านี่ด้านหน้าคือตรงนี้นะที่ครูยืนเนี่ยมองเข้าไป มองเข้าไป เป็นรูปไหน1 2หรือ3ใครเลือก1ยกมือ ใครเลือก2ยกมือ อ่ะมองหน้าไว้คนในแถวช่วยจำให้ด้วยนะเดี๋ยวคนขี้โกงอันนี้คือคนที่เลือก2อยู่ภาพด้านหน้านะที่เหลือ เลือก3อ่ะเอามือลงอ่ะ3นะนี่นะนี่3นะ อ่ะ ต่อไปด้านข้างก็คือตรงนี้นะ ฝั่งนี้นะฝั่งนี้หรือฝั่งนี้มันจะเหมือนมองเห็นรูปเดียวกันแหละถ้ามองฝั่งนี้หรือมองฝั่งนี้รูปเดียวกันนะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นกลุ่มแรก เมื่อกี้เลือกอันนี้ใช่ไหมก็จะต้องเป็นเลือกอันนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมกลุ่มที่ 2ก็เลือกอันที่2ใช่ไหมคะ
ขา ที่หนูไม่ยก
หนูไม่ได้ยกหนูยกอันไหนหนูจะเอาอันไหน
หนูเลือกอันที่หนึ่งครับ
อันนี้หนูเอาที่1เหรอคะ อันนี้หนูเอาที่1ส่วนอันนี้หนูเอาอันไหนคะ ด้านข้างตรงนี้ค่ะ หนูเอาไหนเอานี้หรืออันนี้คะ
อันที่สองครับ
อันที่2นะจำตัวเองไว้นะเพราะครูลืม <laughs> ครูบอกแล้วครูขี้ลืมอ่ะต่อไปอันสุดท้ายกลุ่ม1กับกลุ่ม2เลือกอันนี้ใช่ไหมคะเพราะมันเหลืออันเดียวส่วนหนูเลือกอันไหนคะอันสุดท้าย
อันสุดท้ายหนูเลือก
ฮะ
อันที่สามครับ
อันที่3นะโอเคเฉลย แล้วนะปึ๊บ ใครถูกกลุ่ม1หรือกลุ่ม2 งงเว้ยงงเดี๋ยวนะครูดูภาพก่อน
สอง
เนี่ยใครเลือกอันนี้เป็นด้านหน้า
ผม ไอตัวเล็กด้วย
เห็นไหม กลุ่มนี้ยกไว้ ถ่ายรูปก่อนเฮ้ยคนเดิมด้วยเว้ย ใช่ไหม
เพิ่มเติมด้วยครับ
มีคนเดิมด้วยอ่ะ ถอยหลังด้วย
หนึ่ง ครับ
ทำไงเก็บไม่หมดเดี๋ยวเก็บทีละ3แถว อันนี้มันไม่มีอันนี้เอามือลงเดี๋ยว
หนึ่ง
อันนั้นเก็บไปแล้ว เรียงไปจะได้เก็บง่าย โอเคเรียบร้อย อ่ะ อีกรูปหนึ่งรูปสุดท้าย นักเรียนคะเทคนิคในการดูดูยังไงอะ เทคนิคในการดูดูยังไงอะคนที่ตอบถูกใครตอบถูกทั้งสองข้อยกมือหน่อยดิ เทคนิคยังไงอะไหนลองเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยสิมีเทคนิคไหมหรือเดา
ดูจากข้างบน
ดูจากข้างบนใช่ไหมคะ เนี่ยดูจากอันสูงใช่ไหม พอเรามายืนตรงนี้อันสูงมันอยู่ฝั่งไหน เนี่ย มันมีสองฝั่งนี้ใช่ไหมคะพอเรายืนตรงนี้ฝั่งสูงมันอยู่ทางนี้ใช่ไหมคะ ก็เลยรู้ว่าเป็นอันนี้ใช่ไหมคะ โอเคนะรู้เทคนิคแล้วนะ เอานะข้อ3ให้ถูกทุกคนนะสาธุ
นะ
อ่ะ นี่เฉลยในข้อ3
ไม่
ข้อ3มี2ชั้น ไม่ถามแล้วกี่กล่องขี้เกียจนับ อ้าวด้านหน้าก่อนเนี่ยด้านหน้าไม่มีสูงและ ด้านหน้าก่อนมองเข้าไป ปึ๊บมันมี3แถวเห็นไหมด้านหน้า โอ้ครูนี่ก็บิ้วเต็มที่เลยเหมือนกันนะ มี3แถวกี่ชั้น
สอง
มีแค่2ชั้นแล้วก็มีแนวตั้งกี่แถวไม่ใช่3สิ
สี่สี่
1 2 3 4อุ้ยครูทำไมครูบอกทำไมเนี่ยทำไมให้เด็กผิดเนาะอ่ะ ดูเสร็จยังจะเลือกแล้วนะ ด้านนี้นะ ใครเลือกอันนี้ ยกมือเลย อ่ะเอามือลง ใครเลือกอันที่2เอามือลงใครเลือกอันที่3ทำไมมันเหมือนมันซ้ำไหมไม่ซ้ำนะ
มา
ใครเปลี่ยนใจบอกแล้วเปลี่ยนได้ไม่ว่าเอามือลง อ่ะต่อไปด้านข้างด้านข้างคือมองมาทางนี้ อย่างนี้นะ ปึ๊บนะ หนูก็ดูแถวไม่พูดละ ด้านนี้นะ ด้านนี้นะโอเคเปล่า อ้าวใครเลือกอันนี้ ไม่มีใครเลือกอันนี้ เอามีคนนึงใช่ไหมลูกอันนี้นะใครเลือกอันนี้ ใครเลือกอันนี้ อ่ะเอามือลงหนูจำกันได้ไหมเนี่ยครูไม่ได้พูดถึงค่ะต่อไปด้านบนชะโงกลงไป ตรงนี้ด้านบนดูง่ายๆเขียวเข้มๆเนี่ยแหละ เห็นเขียวเข้มๆไหม อันนั้นแหละ
ตรงกลาง
มีใบด้วย <laughs> เนี่ย ใครเลือกเบอร์1ห้ามเลือกซ้ำถ้าเลือกเบอร์1ไปแล้ว ใครเลือกเบอร์2ที่อยู่ด้านภาพบน ใครเลือกเบอร์3 ไม่มีอ่ะเดี๋ยวมาเฉลยพร้อมกันดีกว่าด้านบนครูบอกแล้วดูง่ายมากก็คือเขียวเข้มเพราะฉะนั้นด้านบนต้องเป็นเบอร์อะไร
เบอร์สอง
เบอร์ 2เนี่ยหน้าตาเหมือนกันเห็นปะใครถูกบ้าง ด้านบนน่ะถูกใช่ไหมอ่ะเอามือลง คนที่ไม่ยกตอนนี้คือไม่ถูกแล้วนะ ต่อไปมาดูด้านหน้า ด้านหน้ามันมี4แถวใช่ป่ะ แนวตั้งอ่ะ1 2 3 4 1 2 3 4ใช่ไหมแนวตั้ง1 2 3 4แนวนอนมีกี่ชั้น2แถว1 2แค่2แถวนะเนี่ย1 2 1 2ก็คืออันนี้ค่ะ ด้านหน้าคืออันนี้ค่ะด้านหน้าคือเบอร์1ด้านหลังคือเบอร์
สอง
2เพราะฉะนั้นด้านข้างคือเบอร์อะไร
สาม
เบอร์3เอามาดูด้านข้างด้านข้างแนวตั้ง1 2 3เห็นไหมแนวตั้ง1 2 3แนวนอน1 2เพราะว่าเราไม่ได้ดูแบบตรงมุมนี้ไงเราดูตรงเนี้ยเราจะไม่เห็นมุมเราจะเห็นเป็น เข้าใจไหมคะกล่องมันจะตรงๆเลยมาดูดิว่าครูอธิบายถูกไหมถูกไหมคะ ใครถูกตามนี้ยกมือ
ครับ
มีไหมคนเดียว <laughs> ตบมือให้เพื่อนหน่อย คนเดียว
สองคนครับ
โอ้ก็ยังดีอ่ะดีใจ
สองคนค่ะ
อ่ะ
สอง
สองคน
สองคนครับ
เอา 2คนถ่ายรูปพร้อมกันชูสูงๆไว้เอาหน้ามาให้ด้วยโอเค2คนก็ยังดีวะ อ่ะจบเรื่องนี้มีเรื่องอื่นง่ายกว่านี้แบบเด็กๆ อ้าวนักเรียนร่วมกันสังเกตและวิเคราะห์ภาพ ส่วนที่หายไป นะคะ ส่วนที่หายไป อันนี้ไม่ให้ยกเอาคะแนนแล้วนะเวลาไม่ทันนะคะอ่ะ ที่หายไป เบอร์1เบอร์2หรือเบอร์3เลือก
เบอร์สอง
เบอร์2มีคนบอกเบอร์2นี่ใช่ไหม ง่ายเนาะดูจากอะไร
เส้น
อันนี้เหมือนเกมอะไรอะจิ๊กซอว์ใช่ไหม
ค่ะ
อันต่อไป ที่หายไป1 2หรือ3
สาม
3ใช่ไหม
ครับ
ทำไมไม่ใช่2อ่ะ ฮะ เพราะอะไร
สอง
เพราะ
สอง
ตอบได้ไหม ตอบได้ไหม
เพราะสองมีสีตรงกลาง
ก็นี่ก็มีสีตรงกลางอะอะไรนะข้อ2มีสีตรงกลางอะไรนะ
สามเหลี่ยม ดูสีตรงกลางของสามเหลี่ยมหน่อย
ใช่นี่ก็มีตรงกลางเป็นวงกลม
แต่มันเล็ก
แต่มันเล็ก
ใช่แต่มันทำไม
เล็ก
มันไม่ใช่แค่เล็กเราต้องดู เขาเรียกอะไรอ่ะ
กรอบกรอบ
ความเท่ากันใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้มันแบบห่างกันเยอะเห็นไหม แต่รูปสามเหลี่ยมนี่ไงระยะห่างมันเป็นไง เท่าเท่ากันก็คือรูปนี้นะคะต่อไป อะไรหายไป
อะไรหายไป
อันที่สาม
สาม
อันที่สามทำไมอ่ะ
อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่ง
มีคนตอบหนึ่ง มีคนตอบหนึ่งเอาอันนี้นี่ถามดีกว่าใครตอบหนึ่งยกมือ
ผม
ใครตอบสองยกมือหนึ่งคนใครตอบสามยกมือหนึ่งสองสามคนมือลง ช่วยให้เหตุผลด้วยนะใครตอบหนึ่งเพราะอะไรคะ
เพราะมีหกเหลี่ยม เพราะมันมีหกเหลี่ยม
เพราะหกเหลี่ยมทำไมมันต้องเป็นหกเหลี่ยมล่ะช่องเนี้ย
3 4 5 6 เพราะไอ้อะไร
แล้ว
สามเหลี่ยมแล้ว
เพราะอันนี้คือ
สาม
อันนี้คือ
สี่
อันนี้คือ
ห้า
อันต่อไปก็เลยต้องเป็น
หกเหลี่ยม
คนไม่ตอบข้อนี้กระจ่างยัง ไม่ต้องอธิบายแล้วนะโอเค เดี๋ยวเราจะมาทำงานกลุ่มกันนะคะงานกลุ่ม ของคุณครูจะเป็นใบงานนะคะอันนี้จบแล้วนะคะเป็นใบงานกลุ่มที่จัดไว้ตามเลขที่นะคะ เดี๋ยวขออธิบายใบงานก่อนไม่ได้ฉายออกทางจอนะ ให้เวลาทำแค่5นาทีแบบรวดเร็วพรืดปราดเพราะว่าไม่ต้องเขียนอะไรเยอะนะคะใบงานเป็นแบบนี้นะคะดูนะจะมีอุปกรณ์ซึ่งอยู่ในเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ที่ไหน
ครัว
ในครัว แล้วก็มีวงขาวๆให้เราเอาเลข ที่อยู่ตรงอุปกรณ์มาเติมว่าเราจะเอาของไว้ตรงไหนให้เหมาะสมไม่ใช่แบบว่า เฮ้ยครูให้5นาทีใส่ปึ๊บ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 ได้ไหม
ไม่ได้
10คะแนนนะคะอันนี้นะ10คะแนนนะทุกคนจะได้เท่ากันยกเว้นคนไม่ร่วมกิจกรรมกลุ่ม และคนไม่ให้เพื่อนร่วมเข้าใจไหมคนทำแต่แบบ แกไม่ต้องทำ คนที่บอกแกไม่ต้องทำคนนั้นก็จะไม่ได้คะแนนเพราะว่าการทำงานกลุ่มคือการทำไมคะ
ร่วมกัน
ช่วยกันคนเขียนคนเดียวก็ได้ คนเขียนสวยหนึ่งคนคนช่วยคิดทุกคนเข้าใจไหมคะ พอวางเสร็จปุ๊บเอาดินสอนะลูกจะได้ลบได้เนาะ หรือว่าหนูจะปากกาหนูก็ลบให้ดีๆนะ เขียนเสร็จข้างล่างให้เหตุผลด้วยว่าเพราะเหตุใดจึงต้องจัดวางอุปกรณ์ของใช้ในครัวให้เหมาะสมเป็นระเบียบทำไมเราต้องวางให้เหมาะสมทำไมต้องวางให้เป็นระเบียบ
หยิบใช้สะดวก หยิบใช้สะดวก
กลุ่มใครกลุ่มมันเขียนไปตรงนี้สั้นๆครูหนูจะเขียน10บรรทัดครูขอแค่บรรทัดเดียวก็พอลูกสั้นๆแต่ได้ใจความ